โอ้หมูไปย่างกันแบบนี้แซ่บ เอามันหนา
มาแล้วบ้านสำโรงชุมพลบุรี
ข้างหน้านู้น
สำโรงชุมพลบุรี
จองไปทางไหน ไปทางนี้นะ
ไหน
มาทางไหนนี่
จังหวัดสุรินทร์
ถึงหนองแล้ว
ถิ่นช้างใหญ่
โอ้โห โอ้ทางนี้แล้ววัง
โอ้น้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งเลย กินแต่ต่อ
โอ้กระแดแพร่มานำกระไดเด้พี่น้อง โอ้ยพญาตะเกียบเอาแพร่มาให้นะ แพร่อยู่สาเจ้า
ตายอยู่โน่นเจริญ
ครับ ยัน ตัวข้างก็เอาแค่ทุ่มไปเบียดเบียดเอ้ย
โอ้
เสียยังไง
ไม่มันห่างๆคนไม่เต็มเลยนี่
ไม่ค่อยมีคนมา
เต็มเขามาคันมานี่ดิแพ้เต็มแล้วท่านเอาลง
พี่น้องเรากำลังเดินทางมา
ครับมื้อนี้เราอยู่ที่
ซึ่งได้ข่าวว่าอย่างนั้น
บ้านสำโรงครับพี่น้อง
พอจากการประชาสัมพันธ์เราก็ใช้เวลา
ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีครับพี่น้อง
คณะกรรมการหมู่บ้านได้คุยกัน
กระป๋อมกาไงครับกระป๋อมกาไง
หนึ่งอาทิตย์เอง แล้วก็ตัดสินใจ ก็โทรไปแจ้ง ในนามคณะกรรมการบ้านต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
กระป๋อมกาไงครับ เอาลงปลาพอกระป๋อมไง ยาว เร็ว ว้าว อีกตัวหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัว กิ้งก่าใหญ่ครับกิ้งก่าใหญ่ กระป๋อมใหญ่กระป๋อมใหญ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
่
เซียนแหเซียนปลา
กระป๋อมใหญ่ครับ
ก็ขอให้การทางด้านทิศตะวันตกช่วยตรวจสอบด้วยพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินทาง่มา
กระป๋อมใหญ่กระป๋อมใหญ
ไม่ทราบท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหรือยัง และไม่มีที่ไหนจัด พรุ่งนี้ที่บ้านดูสามร้อยบาท ขอฝากประชาสัมพันธ์ เซียนแหเซียนปลา
จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน ปุ่นปุ่น งาไม่สิหัก ลงมาไหมลงมาไหม ไปแล้ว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  กระป๋อมกาไงครับ ปอมกาไง ตัวนึงครับ พุ่น ตรงงตรงงตรงงอยู่ทั้งงาใหม่ นี่ครับ กระป๋อมไง เห็นไหมครับ ปอมกากระป๋อมกา กระป๋อมไงกระป๋อมไง ตัวนึงครับ เอ็ดเป็ดอยู่นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวใหญ่
เห็นบ่นอนเอ็ดเป็ดอยู่นั่น
ใหญ่มากเลย
ปอมกระป๋อมไง
อันนี้ตัวผู้ตัวใหญ่เหนียงเหนียง
อืมอืม
ออกใหญ่
เวลามันนั่นอ่ะมันจะมัน อย่างเงี้ยเออ มันจะมันเวลามันเดินมันจะ
เอามาเป็นเวลา
ยากนิดหน่อย
ถ้าดินมันเหมือนกันน่ะมันยังไงมันก็ลงได้
นาน
กินข้าวกินข้าวครับมื้อนี้บ้านสำโรง
ไม่ก็บอแหลม มันได้ถึง
อำเภอ
เมื่อห้าปี
ธรรมดาก็
ชุมพลบุรีครับ
ที่แล้วเราปล่อยปลาบึกไปยี่สิบตัว
สำโรงกับ กระเบื้องเนี่ยครับใกล้ๆกันนี่ครับ
น้ำหนักก็ยี่สิบกว่าโล แต่ไม่รู้ตอนนี้จะอยู่ในจุดไหน
เอาโซนเรียบแต่เนี้ย
ของกินของกิน
หรือรู้เซียนไหนจับ
ว่าสำโรง
ของกินเยอะแยะเลย
ไปรับความ
สำโรงอีหยังเกาะ
สำโรงบ้านเบง
เป็นโชคของแต่ละท่าน
สำโรงบ้านเบง
คราช
ส่วนจะเหลือกี่ตัวก็ไม่ทราบได้
สำโรงบ้านเบง ชุมพลบุรี ตำบลอีหยังลุงใน
ศรีนรงค์
ตำบลศรีนรงค์
เป็นปลาบึกที่นำมาจากแม่น้ำมูลโดยตรง
กับข้าวกับข้าววันนี้ดู ปลาทอดก็มีกล้วยก็มี
ของกล้วยกล้วยเห็นไหม
แซ่บๆของมันหมานทั้งนั้นเลย
ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี ท่านเลี้ยงไว้
ปลา
หามาพอเลี้ยงไว้แล้วนำมา ปล่อยของเราได้ตรวจสอบเป็นรอบสุดท้าย
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่
ว่าท่านมีสัญลักษณ์หรือยัง
บ้านสำโรงตำบลศรีนรงค์ครับ
ได้ตรวจสอบและสอบถาม ถ้าท่านไม่มีสัญลักษณ์โชว์ให้คณะกรรมการเราเลยขอเชิญท่านขึ้น
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องลงป่าลงป่าครับ
เพื่อเป็นมติเดียวกัน
ครับพี่น้องเซียนแหมันหมานเด้อครับมื้อนี้ครับ
ไม่ได้เอาเปรียบ
มาลุ้นน้ำกันครับผม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเป็นแพ ราคาเดียวกันหมดเลยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
มาลุ้นน้ำกัน ครับ
เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาททุกที่นั่งครับพี่น้องใกล้ได้เวลาแล้วครับ
ไม่แพง หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในโลกนี้เลยครับ หนองปลา
ใกล้ได้เวลาแล้ว
เบอร์หนึ่งร้อยบาท ใครจะโชคดี ใครจะได้ปลาหมึกตัวยี่สิบโล ท่านใดได้ก็ได้เฮกันนะครับวันนี้อีกไม่กี่นาที ก็จะได้เสียงกรี๊ดเสียงโห่ จากการได้รับ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน
ตอนนี้ผมอยู่ทั้ง ปลายบักขามเทศครับ นี่ครับ เซียนแหมากันหลายเติบพี่น้องบัตรลอยเดียวทุกที่นั่งครับพี่น้อง ครับ
ก็ขอให้กรรมการเป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้าย ก่อนจะให้สัญญาณ เชิญเชิญกรรมการทั้งสองทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศตะวันตกได้ตรวจความพร้อม โชว์สัญลักษณ์ท่านที่ลงที่หนองแล้วให้ท่านโชว์สัญลักษณ์ของท่านด้วย เพื่อเป็นความพร้อม เราจะนับเวลาถอยหลังให้กับท่าน เวลาเราเหลือไม่เยอะ ไม่ต้องลังเลมาถึงแล้วเรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีสุดท้าย ท่านที่มาแล้วเรายังให้โอกาสท่านอยู่ ฟังสัญญาณ
มีคนวานก่อนแล้วครับ
เวลายังไม่ถึงนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ
วานก่อนแล้ว
รอฟังสัญญาณนะครับเรายังไม่ถึงเวลา เราจะให้เวลานับถอยหลังนะครับ
อ้าว วานแล้ววานแล้ว เมื่อท่านหอดเวลาวานกันแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เก้า แปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ไป เร็วไปเร็วไปเร็ว อ่า
อ้าว ลุงได้แล้วปลาหยังลุงปลานิ่น โอ้ปลารดใหญ่พี่น้อง ปลารดใหญ่ เออตัวบักใหญ่เลย รถใหญ่ปลารถใหญ่กินวันไหนปลารถใหญ่ เออ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลานิ่นใหญ่ครับอืม อืม โตเกือบสองโลครับ จบ มุดแล้ว มุดแล้วมุดแล้ว อู้อู้ อู้ไผ่หยังลุง ยกแม่ยกแม่ ไผ่ขางสะดุ้งนะครับ ไผ่บุบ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 มาหาสะดุ้งเลยบ่แม่นเต่าติ <laughs> สภาพน้ำบ่ออกจากแหเพิ่นมาบ่เออพุ่นเพิ่นมุดอยู่พุ่นไผ่บึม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 มาเห็นว่าไหนแล้วมาแล้วมาแล้วเขาฟังแล้วเขาฟังแล้วอีกแต้มหนึ่งครับนินใหญ่นินใหญ่นินใหญ่หูได้แล้วครับได้แล้วครับย้อนแสงเลยนะครับพี่น้องไม่ได้นะครับสะดุ้งปากน้ำครับโอ้หมานตับหมูเจนนวลได้อีกแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ปลานิดหน่อย
ทราบด้วย คณะกรรมการหมู่บ้านก็อยากจะเห็นเช่นกันเห็นแต่ตอนมันขึ้นเห็นมันขึ้นแต่ไม่เคยเห็นใครกลับได้ก็บอกตรงๆน้องนี่น้องปราบเซียนใจเย็นนิดนึง
อ่าได้อีกแล้ว
ปาจอดปาซุปเปอร์แล้วว่าท่านไอ้บลส
จักโตแล้ว
หกแล้วหกแล้วหกแล้วสามร้อยแล้ว
หกแล้ว ใส่งามๆนะครับ
วานปุ่มยศปุ่มยศปุ่มเออยศปุ่ม
เหลือปลาคันอยู่ในไอ้แหอีกปลาคันปลาคัน
เขาสะดุ้งแล้ว
ไอ้พวกนี้ดีกว่าแหว่ะนั่นเออคือเด้อเนาะ สิบตัวนี่กะ
<laughs> โอ้แหเดียวเลยตั้งโอ้ยเป็นกิโลเลยตัวนี้
มันบ่อยู่แล้วโลกกลัวแล้ว เจ็ดตัวก็ได้น้อย
ย่าน ย่านตะบวานเถอะละแหนี่ เขาทำบาปมาหลายปีแล้ว
ปลานิ่นใหญ่พี่น้องปลาถูก อูดใหญ่คัก
สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วคุ้มค่าแล้ว
โอ้สองโลพุ่นแล้วนี่
ได้แล้วร้อยหนึ่งคุ้มแล้วจ้า
โอ้
ได้แปดตัวแล้ว
ใหญ่ครับ โอ้หมาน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 
เริ่มหมานแล้วครับเริ่มหมานแล้ว
โอ้บาทนี่ได้หลายโตอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืมเบิ่งปลาครับพี่น้องอู้อู้อู้
โอ้ยฟังตอนไหนนะวะขึ้นมาตอนไหน
โอ้แม่นั่นขาวจุพูนเลยนั่น
บักนั่นน่ะบักบักจะได้ไปซื้อกระทะใหม่สุดนั่นน่ะ
เอ้ยเป็นตะต้มแซ่บเนาะอืมเฮ้ยขาวจนพูนอยู่
โอ้ยตกแล้วปลาเขาตกเก็บเก็บปลาเขาตก
นี่หยัง
ปลาเขาหงายหลัง ลักหาย
ถอดแล้วมันไปไหน
เอา ก็เท่านี้
ถอดขามันไปไหน
แม่นี่แม่บักใหญ่นึง สองโลพุ่นนี่นี่
มันแต่ไหนพุ่น ใส่บ่ได้ย้ายมันพันอยู่แล้วอ่ะมันพันมันพันหลายแล้ว
เออของในก็ได้ ตัวใหญ่หลายอยู่ตัว อู้แม่บักใหญ่นึง ของลุงไง อู้ปลานิ่นใหญ่ อืม ใหญ่คักใหญ่คัก ครับ นี่ของตะกล้อง ของตะกล้อง ตะกล้องนี่ <laughs> นี่ของตากล้องครับ
โอ้ยปรากฏ
อือ
เหลือง
ยกกับมีคนบานข้างๆด้วยปลาไม่มาหันดูแล้ว
ปรากฏเหลืองหุยเลยครับ
คนบานอยู่ข้างหลังเรามีทาง
ไป อ่ะไป เดี๋ยวจะไปเอาอันนั้นขึ้น เออเจนวล ปลาใหญ่ออกสะดุ้ง ขาดปึ๊ดดิเจนวล ของเจนวล โอ้ ของเจนวลของเจนวล <laughs> ฮึบ ชึบ
ขาดขนาดแหเขายังขาดเนาะ
เจนวลได้ปลาลดใหญ่ อืมเอาพอได้กินอยู่ นี่
ได้อยู่
เก็บย่อเก็บตังค์แล้วครับ บ่บวชบ่บวชพอได้กินอยู่
บวชไม่บวชพอได้
เซียนแหกันยังหลายอยู่ครับ
บวชบวช
เซียนแห
เอาเทใส่อันน้อยนี่มั้ย ได้ไหม
อืมต้องเทลูกต้องเทบ้าน
มันเกะกะเนาะ
เก็บของเตรียมกลับแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้กิน โอกาสหน้าพบกันไหมครับน้องไหม มื้อนี้สวัสดีครับ โอ้โหนี่ปลาดุกเนี่ยตัวใหญ่ <laughs> เออ ปลาดุกเนี่ย
ปลาดุกอะไรเนี่ย
ลูกอุย บิ๊กอุย พี่น้องเมียตัวใหญ่ สามตัว อือ โอ้
ไงมีแต่บอกโลตะโลแปด
โอ้นี่สองโลผลวันเนาะ
สองโลสองโลสามสองโลครึ่งผมได้สิบห้าแมว
มันสั่งได้จักโลห้องหนึ่งสั่งได้จัก
ผมไปขันอะไรปลาบัว
อืม
โอ้ยบ่ถึงสองโล
บ่ถึงหรอกครับโลครึ่งโลครึ่ง
ป่าจอย
ประมาณโลครึ่ง
แม่นแม่นป่าจอย
บ่มีหยังไฟบึ้มบึ้มมันหาว่าเขา มันไงยังบ่เขา